สวัสดีครับ ผมนายมนตรีชุมพงศ์นะครับ จากภูศิรินทร์ฟาร์มนะครับอยู่ตำบลโพพระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับผม ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพและปลอดภัย เพราะใบข้าวที่เรานำมาผลิตนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจาก มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน เราจึงมั่นใจในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยครับ สิ่งที่ทำชาใบข้าวตัวนี้ครับก็คือตัวนี้เป็นใบข้าวสรรพสี ถ้าเราปลูกตัวเมล็ดข้าวเนี่ยมันจะไม่ผลผลิตจะต่ำแต่เราต้องการใบครับ ตัวใบมีมูลค่าสูงมาก วิธีการทำนะครับ ผมก็จะนำใบข้าว แต่เป็นใบข้าวสรรพสีนะครับ เอาใบข้าวช่วงที่อายุประมาณ ตั้งท้องนะครับ เราจะตัดช่วงนั้นจะมีสารฟลาโวนอยด์สูง เราจะนำไปอบครับแสงแดดนะครับ แล้วก็นำไปคั่วครับ พอนำไปคั่วแล้วเราก็จะมาชงเป็นชานะครับ แล้วก็ มาปรับเรื่องของรสชาติและก็กลิ่น แล้วก็นำออกสู่ตลาดครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าแมสของเรา ครับผม ชาใบข้าวนะครับ ตอนนี้ที่เราทำมาตัวนี้เป็นเป็นตัวตัวแรกครับ เราทำเป็นชาดื่มเย็นนะครับ ตอนนี้ตัวต่อไปเรากำลังตอนกำลังทำอยู่ครับ อยู่ในเรื่องของแพคเกจจิ้งก็คือเป็นเรื่องของชาชงร้อนนะครับ ก็สรรพคุณทางชาใบข้าวนะครับ ที่ได้มาก็จะเป็นเรื่องของลดการเสื่อมของเซลล์นะครับ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะครับ ตัวสินค้าที่เราทำขึ้นมานะครับ คือเราเน้นเรื่องของเวสายสุขภาพครับ รับประกันนะครับ ท่านใดที่ซื้อไปรับประทานแล้วก็จะดีต่อสุขภาพนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับ ภูศิรินทร์ฟาร์มออร์แกนิกนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ หก หนึ่ง เก้า นะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ